นะคะ
เข้าใจ
สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นำโชคมาทำคอนเทนต์นะคะ มาทำคลิปน่ารักน่ารักกับพี่แปบซี่กันนะคะอ่ามาประชันความหล่อความฮาหรือเปล่านะคะเอ้ยตัวเล็กๆของเรากับพี่แปบซี่ตัวใหญ่ งายาวนะคะเออบักสีดอน้อยของเราเป็นยังไงบ้างดูนะคะดู
เดี๋ยวมา
อืม
นิ่ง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 ไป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 ลุกนิ่ง
เออ
แบบนี้เออดูเลยนี่ลูก
นะนะคะอันนี้เป็นการเดินพาเหรดนะคะ
นิ่ง
เออ
ไปพร้อมกันไปลุก
ต้องมีจับจังหวะให้พร้อมกันนะฮะเออเดี๋ยวพร้อมกันแล้วนะคะ
โอ้
เออ
ยกมือแข็งไอ้ไปไป
เออ อ่ามาลูกขวามา
ลุก
เออ น่ารักน่ารักนะคะกับพี่แป๊บซี่
เออแบบนี้ครับแบบนี้งงครับผมแบบนี้งง
เออ อ๋อนะคะเหมือนท่าพนมจาขึ้นช้างเลยจาพนมพนมจาจาพนมขึ้นช้างเลยนะคะลุงขันนะคะลุงขันขึ้นพี่แป๊บซี่นะคะ
ต้องกินทีเลยครับผม ไปแล้ว โอ้เพียบซี่ครับ
จาพนมนะคะจาพนม <laughs> นะคะเป็นคลิปน่ารักน่ารักนะคะเดินพาเหรด
ที่รักลบเอาไหมลูกเปิดไหม
ประชันนะคะประชันเดินพาเหรดนะคะ
บนสูงบนนี่ลูกยาว
นะนะคะพี่แป๊บซี่หนุ่มหล่อกับหนุ่มสายฮานะคะหนุ่มหล่อกับหนุ่มสายฮาเรานะคะอ่ะ
ดูดิเออนิ่งอ่านับด้วย
อ่า
ดู
พร้อมยัง
ต่อไปไป
อ่าเดิน
ไปยกยกไปไป
อึงยกอึง
ไปมา
เออเอานิ่ง
อ่ะเอา
ลงมา
อ่าเดิน
ไปยกยก
เออ
เอาคนละข้างแล้ว
เอาไม่เป็นไร
ดู
ขอให้ยกพร้อมกัน
เออเอา
เออนี่เอามา
ไปเลย
อ่ะไปมายกดู
ไป
เออเอา
เออไปมาไปไป
อ่าเดิน
ดูยก
เออ
นิ่งอ่าไปไปมา
อ่าเดิน
เอ้ยดู
ยก
เออ
เออเอาอีก ไปไปไปเดี๋ยวมา
อ่าเดิน
ดู
เออ
เอ้ ยนะคะ
เห็นไหมเงินเห็นไหมเงินเห็นไหมเงิน
เออเก็บมาครับพอแล้ว
เด้อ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 
เดี๋ยวนั่ง
เออตัวใหญ่ต้อง
คร
เดี๋ยวนั่งัเดี๋ยวนั่งหน่อย
บครับครับ
แสดงว่า
นะ
พอเท่ากันแล้วเนาะ
นะคะ
อ่ะ
มามาท่าไหนดีคะตีนไก่นะคะตีนไก่วันนี้บะอึงมาถึงบ้านพี่เป๊ปซี่
แล้วก็ถือว่าไปร่วมงานกันได้นะครับผม
มาประชันท่าตีนไก่นะคะตีนไก่ที่บะอึงเราเลียนแบบล่อเลียนแบบท่าจากพี่เป๊ปซี่ไปนะคะอ่ะเจ้าของท่ากับคนลอกกับคนก๊อปปี้
เอาตรงนี้แหละเดี๋ยวเต้นนี้เลยขอเพลงเลย
อ่าเจ้าของท่าคือพี่เป๊ปซี่นะคะคนก๊อปปี้คือบะอึงเรานะฮะอ่ามาขอประชันพี่เป๊ปซี่ถึงบ้านเลยนะคะพี่เป๊ปซี่บอกได้ไงได้ไง
เดี๋ยวสิ ตบมือนะครับตบมือนะครับ
มาเต้นแข่งกันหน่อยนะฮะ
ตบมือนะครับผมตบมือนะครับตบมือนะครับผมตบมือนะครับ
ตบมือ ตบมือตบมือตบมือ
ตบมือนะครับตบมือดิตบมือเอาตบมือด้วยตบมือตบมือตบมือนะครับผมตบมือนะครับ ว่าไงว่าไงคุณคุณตัวหนึ่งตัว
ฮะผี
ฮะ
ผี
นะเดี๋ยวนะขาลัง
ไอ้ประมาณนี้
ขาลังมา
ไอ้เร็วบ่
เดี๋ยว
อ่าอยากกินตีนไก่เปียกหน่อยเร็วตีนไก่ยังไงเร็ว
เดี๋ยว มา
เอาหน้าเต้นตีนไก่หน่อยเร็ว
ดูนะคะดูอึ่งยกขารอเลยนะคะ <laughs> อึ่งยกขารอแล้วนะคะ
ดูเจม บ้านเราเสียมวยเนาะ เอ๊ะอยู่ว่าบ้านน้ำไป
เออดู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 อ๋อวอร์มรอแล้ววอร์มรอแล้วเอา เอาเอา
ฮึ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 มาเลยทำมา เออเอออะไรกันนะบนสูง
สายแดนสายแดนพี่เว็บซี่ก็สายแดนนะคะสายแดนกับสายแดนมาเจอกัน
เพลงว่ะเดือดเพลง เออ
เพลงตีนไก่เพลงไหน
เอา
เออเออไอ้นนท์ไหนฮะ
เอานั่งลงมาเลยนั่งลงขาลัง
ฮึเอาเต้นเร็วยกขาขึ้นดิตีนไก่มาเร็ว
บุสูงนั่งลงมา เมื่อเดินหน้าไป
เร็วดิลุกมา
นั่งลง
ตีนไก่เร็วขาขึ้นลุกดิ
นั่งลง
เอาลงมาตีนไก่เร็วลุก
นั่งขาลัง นั่ง
อ่าเด้าตีนไก่เร็วลุกดิตีนไก่เอามือลงมา
เต้นเต้นนายก
เอาตีนไก่ดิตีนไก่เร็ว
เต้น
เอาตีนไก่ลงมามือมา เอาข้อดิมือมา
อ่าในท่านี้นะคะท่านี้เออเอฟซีหล่อเลย
ตีนไก่ดิลุก เอ๊ะมาเตะดิยกขาขึ้นลุกมาเตะดิตีนไก่เร็วยกขาขึ้น
ท่านี้พี่เอฟซีหล่อเลย
ลุกดิอ่ะเตะมาตีนไก่เร็วเข้ามา
เอาตั้งใจนั่งลงนั่งลง
ข้อดิเดาไปเออเดาดิ
นั่งลงต้นฉบับเป็นยังไงนั่งลงขาลัง
อ่า
ข้อดิเออเออ
อื่น
นั่งลงดีขาลัง
ข้อดิมาขึ้นมา
เออ
เฮ้เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเออ
เอาไหมดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเออตีนไก่หน่อยขาสูงดิ
อ่าตีนไก่แล้วตีนไก่แล้วพี่เอฟซีตีนไก่แล้วนะ
เออตีนไก่เร็วมือลง ข้อดิ
ต้นฉบับต้นฉบับ
เอาเอาข้อดิเออมือลงเออข้อดิ
ตัวเลย
มามือลงมามือลงมา
ตีไป
นำโชคจะไปม้วนห่วงตีอ่าตีนไก่
ข้อดิตีนไก่เร็วข้อดิ เดาดิเออเดาดิเฮ้ยเฮ้ยเดาดิเออเออเอาเดาดิเออเดาดิเออเดาไปเดาดิ
ตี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 ไปตี ตีตีตี ตีตี
เดาไปเออเอาเดาดิ
ตีไปตีตีถูกตี
เอาเดาดิเออเอาเดาดิเออเออเดาดิเอาเอาเดาดิเออเดาดิไปไปเออเออเดาดิเอาไป
ตีขาตี ตีดีดี
เดาดิ
ตีดีดีตีขา
เดาดิ เดาดิเออเดาไปเออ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 
ตีตีตี
เออนะคะถ้าตีนไก่นะคะถ้าตีนไก่ประชันกับพี่เป๊ป
ตีดีดีขาดี
เดาดิ
ซี่นะคะ
ไปไหน
เออนะคะ
สูงสูงหน่อยสูง
ตี
สูงดิ ไอ้ขาสูงอีกเออเออสูงอีกเอาไปเอาไปเอาไปเออ
อ้าวบุสูงลุกขึ้น โอเคครับลุกขึ้นแล้วเฮ้ยลุกขึ้น
เออเอาเออ
เออลุกขึ้นแล้วเฮ้ย ลุกขึ้น ยกขาแล้ว
เออ เออ
ยกหัว เต้นเลยขา
อ่านะคะพี่เป๊ปซี่ท่าย่ำท่าย่ำขา
ขาขา
ซึ่งบางอึ่งเราทำไม่เป็นนะคะท่าย่ำขาอึ่งเอ้ยย่ำขายังไงลูก
สูงขึ้นเดาดิ
เน่เน่เน่เออ
เอาไปอีกเออ
อ่ะเด้าเด้าน้ำโชคเด้าเอาน้ำโชคเด้าก็ได้ครับ
เออเอา เอาไป
โอเคครับโอ้น้องน้ำโชคก็เด้าน้องน้ำโชคก็เด้านะครับ
อะไรเอาไปเออ
โอ้ ดูน้ำโชคดูน้ำโชคเด้าดูน้ำโชคเด้า
เด้าแล้วครับเด้าแล้วอ้าวประชันเลยนะคะน้ำโชคบอก พี่แป๊บซี่โยกหัวสะบัดหัวนะคะน้ำโชคเด้าเลยนะคะ
เฮ้ย
ไปดู ไปดูเลยไปดูไป
ตบตุ๊บตุ้มนะ
ไปดูเลย ไปดูเลยมา ไปดูดิไปดูหน่อย ใส่ก้นหน่อยเออ
เอาบนสูงอ่ะตีเลยยกขาตี
เออเออใส่ก้นหน่อยเออ เอาใส่ดิ
นวดบนสูงนวดบนสูงเออนวดเลย
ใส่ไง เอาใส่ก้นใส่ก้น
อ่า
ตามหัวลง
เออนะอ่าดอกแดกดอกแดก
เออตามตาม
เออใส่ก้นหน่อย
เฮ้ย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 
เออใส่ก้นหน่อย
เออดอกแดกดอกแดกนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออใส่แน่นอน
ยกยกขายก
เออใส่ไป
ยกยก เออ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 ยกเลยดิยก
เอาใส่ไปไป
ยก ยกเลยดิ
ว้า
ยก
ความแรงมัน เดี๋ยวไป
อ่ะย่ำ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 เลยย่ำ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 บนสูงย่ำขาย่ำเออ
เฮ้ย อ่ะ เอาตีไก่ดูนะ เดี๋ยวยกขาตีไก่ดูดูตีไก่ดิ
นวดนวดย่ำเลยย่ำย่ำย่ำไปย่ำเออเออเออ
ยกขาตีไก่แล้วยกขาดิ ดู อ่ะตีไก่ยกขาดิเออ
เออย่ำเออเออย่ำเออย่ำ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 
ยกมือดิยกมือลง มือลงมา เออมือลงมาดีดิตีไก่แล้วดู
เออย่ำไปย่ำย่ำ
เอาสูงสูงอีก เออสูงอีกสูงอีกเออสูงอีกเออตีไปแรงแรงอีกเข้าไป
เออย่ำย่ำ
อ่าประชันกันเลยนะคะพี่เป๊ปซี่น่ารักนะคะดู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 
เออเข้าดิ เข้าไป เข้าไป
เป็นช้างตัวโตนะคะแต่ดอกแดกดอกแดกเหมือนบังอึ่งเลยนะคะ
เข้าไปอีก
อ่าแต่ดอกแดกเหมือนบังอึ่งเลยนะคะ
เอาตีนกายหน่อยยกขาสูงยกขา
เข้าเลย เข้าดิเข้า
มวย
เข้าเลยอีกเออ
ยกขาสูงบนสูงตามมาลงตีนกายตี
เข้าไป เข้าเลย เออเข้าเลยเออ
ตี เออตีเออตีเออตี
อ้วนอ้วน
เออตีเออตี
ทำไปง่วงไปเปล่าลูก
เออตีเออตี
เออเออนั่นเออนั่นเออนั่น
เออตีตีเออตีตีเออตี
เข้าดิเออเข้าไป ตีไปเออเออตีไปดิเออเออเข้าไปเข้าเลยเออ
เฮ้ยตีตีเออตีเออตียกหัวด้วยหัวตี
เออตีไป
นี่นะคะคือการประชันกับพี่แป๊บซี่นะคะ
ตีดิตีไป
โอเคนะครับผม
มาตีดิ
โอเค
อ่านิดหน่อยนะครับวันนี้
อ่านะคะ
น้องนำโชคมาก็โชว์เล็กนิดหน่อย
เดี๋ยวน้องๆจะเหนื่อยกัน พอหอมปากหอมคอครับหอมปากหอมคอ
อะไรมา
ผมปากของคอเหงื่อแตกเลย
<laughs> นะคะพี่ควานมันก่อนน้องช้างแล้วนะคะ
หมดแล้ว
มันแล้วมันแล้วอ่า
มารับรางวัลครับเด็กๆมารับรางวัล
ครับผมครับผมหน่อย
เอาตีไก่ดิ
ครับผมหน่อยเลยพี่โชคนะอ่ะอ้วนสวัสดี
เอ้รางวัลเอาโชคมารางวัลนะ
มาดิ
ครับผมก่อน ขอบคุณครับอ่ะไหว้สวยๆสวยๆขอบคุณครั
ครับผม
บนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
ครับตามด้วยครับ นั่งนั่งนี่ครับ
เราจะปิดแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากพี่ๆเบเบ้
นั่งก่อน
เอฟ ซี ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจกดถูกใจเพจให้เราด้วยนะครับ นี่นะฮะ
อ่ะบนสูงแล้ว